ก่อไฟแล้วนำหัวขวานที่หักและมีด้ามติดอยู่ลงเผาในกองไฟแล้วปล่อยไว้ประมาณห้านาทีจากนั้นนำหัวขวานออกจากกองไฟแล้วเคาะเอาด้ามที่หักติดอยู่ออกได้เลย เมื่อเคาะเอาด้ามที่ติดอยู่ออกแล้วทำด้ามขวานใหม่ โดยสามารถใช้เศษไม้หรือไม้เก่านำมาตัดให้ได้ความยาวและความใหญ่ตามที่ต้องการ เมื่อตัดได้ความยาวและความใหญ่ตามที่ต้องการแล้วใช้ตะไบถูไม้หรือตะไบบุ้งถูไม้ถูไม้ที่ได้ทำการตัดไว้ ถูบริเวณด้ามให้กลม และถูปลายด้ามขวานอีกด้านหนึ่ง ให้สามารถใส่เข้ากับหัวขวานได้จากนั้นใช้กระดาษทรายหยาบขัดให้ทั่วด้ามขวานเสร็จแล้วนำหัวขวานใส่เข้ากับด้าม แล้วทำการตอกลงให้สุดหรือตอกหัวขวานเข้าให้แน่นเมื่อแน่นแล้วทำการลับคมขวานโดยสามารถใช้หินลับมีดแบบกลมหรือแบบสี่เหลี่ยมลับคมขวานก็ได้โดยการลับให้ลับทั้งสองด้านของคมขวานด้วยด้ามหยาบของหินลับมีด เมื่อลับคมขวานเสร็จ หรือขวานคมแล้ว ก็สามารถนำขวานไปใช้งานได้เลยง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหาด้ามขวานหักติดอยู่ในหัวขวานแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผม ชวนากรสวัสดีครับ